ผมขึ้นป้ายไว้หมดเลยขึ้นป้ายดักไว้หมดเลยไงชวนเรียนอภิธรรมผมขึ้นรอบแทบจะรอบตึกเลยมั้ง ป้ายเดียวกันนี่แหละผมขึ้นตั้งสามสี่ป้ายนะ ประมาณว่าดูตรงไหนก็เห็นนะ หลบแล้วหลบอีกก็ยังเจอ สุดท้ายเขาเดินเข้ามาแบบไม่ได้มาสนใจที่อยากจะเรียนนะ นั่งฟังไปก่อนนั่งฟังไปก่อนฟังไปฟังมาเรียนจนจบอะ แบบนี้ตั้งหลายคน แต่ส่วนใหญ่นะเป็นฆราวาส ส่วนใหญ่เป็นฆราวาส เป็นที่น่าแปลกใจนะว่าพระเราหายไปไหนหรือมาที่นี่หมด ต่อให้มาที่นี่ก็หนีไม่พ้นผมนะท่านผอ.ท่านรองผอ.ความจริงแล้วเนี่ยเราเป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนา ฝ่ายเถรวาท เราต้องรู้ เกี่ยวกับพระไตรปิฎก แม้ไม่ทั้งหมด แต่ก็ต้องรู้แก่น จากวันนี้เนี่ย ผมเอาแก่นๆมาตามหัวข้อเลยนะ ดู หน้าแรกพุทธ อภิธรรมนี่แก่นเลยนะ ดูหน้าถัดไปนะปรมัตถธรรมสี่ จิตเจตสิกรูปนิพพาน อาจจะพูดจบบรรยายจบก่อนเวลาก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ชวนโดยเฉพาะท่านมหากิติศักดิ์ เสียงดังดีนักเมื่อกี้นี่เสียงดังมากเลยนะ วันแรกที่ที่มีการบรรยายที่นี่ผมเห็นเห็นอ้าวนี่มหากิติศักดิ์นี่นะ เดี๋ยวผมจะถามรูปเดียวนะรูปอื่นไม่ต้องตอบนะ เรียนประโยคแปดประโยคเก้ากับผมมาประโยคแปดนี่น่าจะสองครั้ง ผมสอนแทนอาจารย์เจ้าคุณเจ้าคณะกทม พอดีวันนั้นท่านไม่ว่าง ท่านโทรด่วนมาเลยอาจารย์ไพโรจน์สอนแทนผมหน่อยครับครับครับ ก็ไปสอนอยู่สองครั้งปีนั้นน่ะท่านมหากิติศักดิ์สอบผ่านประโยคแปด แล้วก็หลังจากเรียนประโยคเก้าก็มาเรียนกับผมแต่ปีที่สอบได้เนี่ย ไม่ได้เรียนกับผมแล้ว เก่งแล้วก็เลยไปเรียน ย้ายกลับสำนักเก่า ก็ไปสอบผ่านที่นั่น แก่นแก่นนะดูเนี่ยแก่นนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆบรรยายไปเรื่อยๆนะ เนี่ยมีแค่นี้ เอาแก่นไงเอาแก่น พุทธอภิธรรม ยังไงยังไงอภิธรรมก็เป็น ข้อมูลที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัส ถ้าอยากจะรู้ความจริงเนี่ย ต้องไปเรียนอภิธรรม ถ้าไม่กล้าเรียนอภิธรรมแปลว่าไม่แน่จริง เราเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทนิกาย อภิธรรมเราก็ต้องรู้นะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเจอคำถามดังกล่าว เราจะตอบไม่ได้ แม้เราตอบว่าตอบไม่ได้ก็คือตอบไม่ได้นะได้ตอบแต่ตอบว่าไม่ได้ ไม่ใช่นะ เดี๋ยวก็ถามไปถึงว่าตกลง คำสอนของพระพุทธเจ้า รวมเป็นปิฎกไว้กี่ปิฎกเราตอบว่าสามเฉยเลยนะ เราตอบว่าสามแบบออโต้ไปเลยนะ แต่มันขัดกับคำที่เราบอกว่าอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ไง ผมอยากจะถามอ่ะ ถามใครอ่ะ ถามไม่แล้วกัน ถามว่า แล้วเก็บไว้ทำไม ถ้าไม่เชื่อว่าอภิธรรมปิฎกเป็นพุทธพจน์เก็บไว้ทำไม ทำไม สองปิฎกพอทำไมไม่ใช้คำนั้น ทำไมใช้คำว่าพระไตรปิฎกแปลว่ายอมรับ ยอมรับว่าอภิธรรมเนี่ยเป็นพุทธพจน์ แต่ไม่ยอมเรียน เพราะอะไรพอถามว่าเพราะอะไรตอบว่ายาก ยังไม่ได้เรียนเลยบอกว่ายากแล้ว ยากหรือขี้เกียจท่านกิติศักดิ์ หัวเราะ <laughs> จบประโยคเก้ามานี่ผ่านวิชาอภิธรรมผมมานะ ความจริงแล้วนะยุคนี้สมัยนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ที่จะเรียนรู้อะไรก็ตาม สมมติท่านกิติศักดิ์จบประโยคเก้าแล้วไม่อยากไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์สอนอภิธรรมเพราะอาจารย์สอนอภิธรรมเนี่ย มีประโยคเก้าไม่กี่รูป มีผม แล้วก็อีกเป็นอาจารย์ใหญ่วัดชลประทานอีกรูปหนึ่งก็ลูกศิษย์ผมอยู่วัดโมลี จบประโยคเก้าปีที่แล้ว ผมนิมนต์มาสอน เพื่อเพื่อให้ เป็นแรงดึงดูดสำหรับ ผู้ที่ไม่สนใจจะได้สนใจเหมือนผู้ที่ไม่ศรัทธาจะได้ศรัทธา ผู้ที่สนใจแล้วหรือศรัทธาแล้วจะได้สนใจและศรัทธามากยิ่งขึ้น มันต้องมีกุศโลบายในการ พูดง่ายๆก็คือในการบริหารจัดการนะ มันไม่จำเป็นต้องเหมือนเก่าทุกอย่าง เราทำใหม่ก็ได้แต่ให้อยู่ในกรอบ ในระเบียบในวินัยในกติกา จงใจใช้ชื่อว่าพุทธอภิธรรมเพราะว่ามันบอกอยู่แล้วว่าอภิธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสไว้ ถามว่าถ้าสรุปแล้วเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย มีแค่สี่อย่าง มีจิตมีเจตสิกมีรูป มีนิพพาน ถ้าจะเอาฉบับย่อก็จิเจรุนิ จิเจรุนิ นี่เจ้าหน้าที่ผมเนี่ยคลอดลูกมาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้ชายคลอดลูกนะภรรยาเขาคลอดลูก ท่านอาจารย์ผอ.รองผอ.เป็นแฝด เป็นแฝดเขาก็ตั้งชื่อเขาเลยนะ จิ กับเจ น้องจิน้องเจ มันตรงตามหลักการเลยนะ จอจานเนี่ยต้องเป็นวันอังคาร แล้วเจ้าหน้าที่ผมก็ให้ผมมาตั้งชื่อ ชื่อจริง ผมก็ล้อตามไงจิก็ขยายผลต่อด้วยนะเจ้าหน้าที่ผมนี่ไม่ธรรมดานะ ท่านรองผอ.ไม่ยอมสอบต่อเนี่ย น่าจะสอบต่อนะครับ มีแค่นี้เอง สภาวะที่รู้อารมณ์คือจิต เจตสิกผมแปลง่ายๆเลยนะสภาวะในจิต ส่วนรูปเนี่ยสภาวะที่ รู้อารมณ์ไม่ได้ แปลง่ายๆเลยนะ ส่วนนิพพาน สภาวะที่ไม่มีการเกิดไม่มีการดับ เป็นเรื่องที่แปลกมาก โดยเฉพาะพระนิพพานเนี่ย ไม่มีการเกิดไม่มีการดับแต่คน ที่มีความทุกข์นี่อยากไปนะ โดยเฉพาะการปรินิพพานเนี่ย หรือการตายของพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยตายแล้วไม่เกิดนั่นแหละเรียกว่าปรินิพพาน ไม่มีการเกิดไม่มีการดับสภาวะนิพพานเองก็ไม่มีการเกิดไม่มีการดับ เป็นสภาวะนามธรรมที่แปลกมาก แต่มีคนอยากไป วงเล็บเฉพาะตอนมีความทุกข์ พอมีความสุขเนี่ยไม่เคยคิดถึงพระนิพพานนะ มีทุกข์ทีก็คิดถึงทีอย่างนี้หรือสมควร ไป จิตคือสภาวะที่ รู้อารมณ์ได้ เดี๋ยวผมจะข้ามไปที่ อ่าเดี๋ยวจิตกับเจตสิกรูปสามอย่างพอนะ ส่วนเจตสิกสภาวะที่เกิดในจิตนะสภาวะในจิต อันนี้ก็แปลกมาก ส่วนรูปสภาวะที่รู้อารมณ์ไม่ได้ ตา กับรูป เป็นของคู่กัน เดี๋ยวท่านได้ตอบคำถามผมแน่นะ ความจริงถ้ามีรายชื่อด้วยยิ่งดีเลยเนี่ย นะ หรือให้ผมมองไป อยากจะให้รูปที่หลับรูปไหนตื่น แต่ไม่รู้จักชื่อเลยท่านจะได้ยินผมเรียกไหมเนี่ย จะเรียกว่าไงดีท่านกำลังหลับอะ ท่านที่กำลังหลับ ท่านก็ไม่ได้ยินอยู่ดีนะ เดี๋ยวท่านก็ตอบกลับมาผมหลับแค่ตาครับอ๋อมีมาจริงๆอ่ะ ผมผมพูดไม่จริงนะเนี่ยท่านเอาจริงอ่ะ แล้วท่านไม่กลัวเพื่อนท่านอ่ะ ไม่เกี่ยวกับผมนะ แต่ถ้าท่านถ่ายรูปดีๆเนี่ยเพื่อนท่านไม่ว่าหรอก เวลา เราดูเรามองหรือเราเห็นอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งอ่ะ ไอ้สิ่งที่ถูกเราดูเรามองเราเห็นอยู่เรียกว่า รูป แต่ถ้าจะเรียกให้ถูกตามอภิธรรมต้องเรียกว่ารูปารมณ์ เพราะว่าสิ่งที่ถูกจิตรับรู้ทุกสิ่งเราเรียกชื่อรวมว่า อารมณ์ อารมณ์เนี่ยเขียนได้สองอย่างนะ เขียนปกติที่เรามักจะคุ้นก็คือรอเรือ มอม้านอนเนนการันก็ได้ เขียนอีกแบบหนึ่งคืออาแล้วก็ลอลิง มอม้า พอพพิธรรมนั่นแหละ มีประโยคเก้ากี่รูปเนี่ยท่านกิติศักดิ์
มาสี่รูป
สี่รูป อีกสามรูปอยู่ไหนอะ
ยกมือหน่อยที่วัดวัดอะไรนะ
ประโยคเก้า
จอมคำหน่อยนะครับวัดจอมคำยกมือหน่อยเดี๋ยวเก้าหนึ่งรูปที่เหลืออยู่ตรงไหนครับ ที่เหลือต้นนะครับยกมือหน่อยนี่หนึ่งรูปครับ
อ๋อ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งหมดยัง
ครบแล้วครบแล้วก็เหลือท่านนั่นแหละยังไม่ได้ยก ฝั่งนี้สองไง นู่นข้างหลังรูปหนึ่งก็เหลือท่านเมื่อกี้ยังไม่ได้ยก <laughs> อารมณ์ มอม้านอนเนนกะลันกับอารมณ์ ขอไปอารมณ์รอเรือกับอารมณ์รอลิงแล้วกัน ความหมายต่างกันนิดเดียวแต่หมายถึงสิ่งเดียวกันนะ ถ้ารอเรือที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยแปลว่า ที่มายินดีของ จิต ที่มายินดีของจิต แต่ถ้ารอลิง มอม้าพอพานกะลันเนี่ยแปลว่าที่ยึดเหนี่ยวของจิต ก็เลยหมายถึงสิ่งเดียวกันบาลีใช้ได้สองคำแต่นี่ผมเขียนย่อนะรูปความจริงต้องเขียนเต็มว่ารูปารมณ์ และถ้าเป็นเสียง ถ้าจะเขียน ตามภาษาบาลีต้องเขียนว่าสัทธารมณ์ กลิ่นก็คันธารมณ์ รสก็รสารมณ์ สัมผัสก็โผฏฐัพพารมณ์ อันนี้ธรรมารมณ์เขียนเต็มๆเลย เวลาตาเห็นรูปารมณ์ ผมถามนะผมถาม ถามว่า ระหว่างตากับรูปารมณ์เนี่ย ใครมาเจอใคร หรือว่านัดกันไว้ก่อนหน้านั้น ว่าเราจะมาเจอกัน ตรงที่ใดที่หนึ่งพร้อมกัน เคยคิดไหมครับ เรามองไปจึงเห็นหรือว่าสิ่งที่เราเห็น มันมาปรากฏ ก่อน ตอบไม่เหมือนกันแน่นอนนะเพราะมีตั้งร้อยเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสี่ ตอบไม่เหมือนกันนะ อยากตอบเป็นคำตอบที่เหมือนกันไหมครับ ไม่ไม่ยากเลยไปเรียนอภิธรรม เข้าทางผมหมดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมพูดเรื่องบาลีแล้วไม่เข้าใจผมก็จะชวนไปเรียนบาลีอีกนะ ความจริงต้องเรียนนะบาลีกับอภิธรรมเนี่ย ต้องเรียนนะใช้คำว่าต้องเรียนเลยนะ ท่านทราบไหมกว่าผมจะจบประโยคเก้าเนี่ยผมใช้เวลาเรียนบาลีกี่ปี นิ่งเฉยแปลว่าไม่ทราบใช่ไหม ผมผมรู้รู้ใจท่าน ผมเรียนบาลีตั้งแต่อายุสิบสี่ ผมจบประโยคเก้าตอนอายุสี่สิบเจ็ด โอ้โห กี่ปีเนี่ย แต่ในระหว่างผมไปอยู่ประเทศเมียนมากี่ปีนะท่านกิติศักดิ์ สิบแปด ความจริงต้องความจริงเดิมทีอาจารย์ ผมก็เลยมาตอนเช้าวันนี้แต่ก็ดีนะเดี๋ยวบ่ายผมมีประชุม บอร์ดอภิธรรมผมพอดีเลย ต้องขอบคุณนะเหมือนเหมือนรู้นะ เหมือนเหมือนรู้ว่าผมมีมีงานที่ต้องต่อช่วงบ่ายพอดีเลย เวลาตาเห็นรูป ยกตัวอย่างง่ายๆนะตอนที่ผมเดินเข้ามาท่านกิติศักดิ์นะผมนึกว่าไม่เห็นผมนะ ผมก็เกือบไม่เห็นท่านเหมือนกัน ผมได้ยินแต่เสียง ท่านก้มๆแต่ท่านมองนะมองเห็นผมผมเดินลงมาผมก็มองไปด้วย เหมือนเหมือนรู้ล่วงหน้านะว่า มาแล้ว ถามว่าตอนที่ท่านกิติศักดิ์เห็นผมเนี่ย ผมมาให้เห็นหรือว่าท่านกิติศักดิ์อะ มองไว้ก่อน ท่านท่านท่านชื่อกิติศักดิ์ เอาตอบแทนบุญคุณหรือเปล่า มีการตอบแทนบุญคุณด้วยเหรอ โดยหลักการจริงๆเนี่ยมันต้องมีรูปารมณ์มาปรากฏก่อน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เราอยู่ในห้องปิดประตู ใครมาเราไม่รู้ เขาเคาะประตู หูท่านน่ะคอยฟังเสียงเคาะก่อนที่จะเคาะหรือว่าได้ยินเสียงเคาะตอนที่เคาะ ต้องได้ยินเสียงเคาะตอนที่เคาะ ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน จิตอื่นๆที่เกิดที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่หัวใจ เหมือนกันหมดเลย แต่มันจะมีพิเศษคือจิตที่เกิดที่หัวใจเนี่ย เป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำตัว ใครต้อง ใครต้องมาถึงในจุดที่เป็นทัศนวิสัยก่อนกัน ผมตอบให้นะรูป รูปต้องมาก่อน อารมณ์ต้องมาก่อน เราไม่ใช่ได้ข่าวได้ยินท่านกิติศักดิ์ประกาศก่อนที่ผู้ใหญ่จะมาเนี่ย ที่ผมฟ้องนะครับ ท่านกิติศักดิ์บอกว่าตอนเช้าเนี่ยผมคุ้น กับผู้บรรยาย นะและตอนบ่ายผมไม่คุ้นแปลว่าจะแอบหลับ อันนี้ผมฟ้อง แปลว่าจะแอบหลับนะ <laughs> แต่วันนี้หลับไม่ได้เช้านี้หลับไม่ได้หรอกถ้าเรามองว่า ตาเนี่ยเปิดรอไว้ก่อน แล้วรูปไหนผ่านมาก็เห็นรูปนั้นดูรูป เป็นรสเป็นสัมผัสเป็นธรรมารมณ์ ที่จะผ่านมาให้เราได้รับรู้ แล้วท่านจะเอาจิตไหนไปรอรับ จะเอาจิตดวงไหนไปนั่งรอรับ อย่าลืมว่าจิตมีแค่ หนึ่งนะ จิตมีแค่หนึ่งนะ ท่านกิติศักดิ์ ท่านมีจิตกี่ดวง อ่ะเมื่อกี้ตอบไปแล้วไงผมตอบให้แล้ว แสดงว่าท่านไม่ได้ใส่ใจนี่ผมฟ้องอีกแล้วนะ มีการหักคะแนนไหมครับท่านอาจารย์ผอ.รองผอ.ต้องหักต้องหักนี่ต้องหักเลย แต่ผมว่าท่านรองกับท่านกิติศักดิ์ก็ ไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหักหรอกเพราะว่า ไปด้วยกันได้ เรียกโทนเดียวกัน <laughs> ไปด้วยกันได้ <laughs> คนคนบ้านเดียวกับผมท่านรองผอ.มองหน้าดีๆเหมือนใคร ท่านต้องมองหน้าดีๆเหมือนใคร แล้วขึ้นต้นด้วยภัยด้วยอ่ะ ไม่ใช่มหาภัยนะ <laughs> เป็นคนทางบ้านเดียวกับผมท่านจันทบุรี ผมคนระยอง เวลาเจอผมท่านจะพูดเป็นภาษาถิ่น เจอครั้งแรกที่ งานเสวนาภาษาบาลีนะ ท่านมาทักผม แล้วพูดภาษาจันทบุรีใส่ผมเลยนะ เพื่อจะพิสูจน์ว่าผมเป็นคนระยองจริงหรือเปล่า ท่านอยากฟังผมสองรูปคุยกันไหม <laughs> ท่านรองผอ.ไม่แน่จริงอ่ะเห็นไหมท่านไม่กล้าลุกขึ้น ถ้าลุกขึ้นผมจะพูดภาษาถิ่นเลยนะ <laughs> อย่างนี้ต้องหักคะแนนท่านรองด้วยไหม <laughs> เดี๋ยวยังไม่ต้องนั่งกรรมฐานนะเดี๋ยวไปนั่งที่นู่น <laughs> ช่วงนี้ก็ให้ฟังบรรยาย จิตเรามันมีดวงเดียวนะ ที่เกิดของจิต ท่านกิติศักดิ์ดีไหมหรือเอาเพื่อนท่านดี นะท่านกิติศักดิ์ เอาเพื่อนดีกว่านะไม่รู้เขาเป็นเพื่อนกับท่านหรือเปล่า พระมหาฉัตรอ๋อไม่ใช่แน่ๆเพราะประโยคเก้าอยู่ข้างบน พระมหาฉัตรทองท่านว่า จิต จิตเราเนี่ยมี จิตเราเนี่ยมีอภิธรรม วัตถุแปลว่าที่เกิดของจิต ที่เกิดของจิตมีกี่ที่ครับ หกที่ หกที่เนี่ยไม่ยากเลยถ้าผมเริ่มให้เนี่ยท่านไปต่อได้หมดเลย นั่นนะท่านกิติศักดิ์ลองเอาไม่ถือไมค์ไว้ด้วยเหรอ อ่านิมนต์เลยฉลาดนะเนี่ย งั้นผมถามท่านกิติศักดิ์รูปเดียวพอเพราะท่านถือไมค์ไว้ ถามรูปอื่นตอบก็ไม่ได้ยิน งั้นไม่ถามนะนะถามท่านกิติศักดิ์รูปเดียวพอมีอะไรบ้างนะที่เกิดของจิตหกที่
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ถูกไม่ถูกก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ตั้ง ที่ตั้งเกิดของจิตก็มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ
ครับ
ก็คืออายตนะภายในครับ
ครับ ตาหูจมูกลิ้นกายให้เข้าใจง่ายๆ แต่ความจริงคือหัวใจ ใจอันเนี้ยคือหัวใจ ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าใจเกิดที่ใจจิตเกิดที่จิตใจนี่คือ หัวใจนะครับ แต่ทุกวันนี้เราจะพูดตามๆกันมาไง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราต้องอธิบายให้ได้ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเจอนักอภิธรรมที่ท่านกิติศักดิ์ว่าเนี่ย นักอภิธรรมเนี่ยเราไปสอนเขาสอนผิดเขาแย้งเลยนะ แล้วก็เป็นที่มาของนักอภิธรรมโดนโดนว่าว่านักอภิธรรมเนี่ยหัวแข็ง เคยเคาะหัวเขาเลย ความจริงไม่ใช่หรอกจิตเรามันเกิดหกที่ผมถามอีกนะ ถามว่าเกิดพร้อมกันทั้งหกที่ไหมครับ ท่านกิติศักดิ์ท่านอยากให้ใครตอบท่านถวายไมค์ท่านเลยก็ได้ ท่านจะไปไกลทำไมก็รูปข้างๆไง แล้วแล้วข้ามรูปข้างท่านทำไม ข้ามหน้าข้ามตากันเฉยเลยนะ ใช่ไหมวิธีการง่ายๆก็ส่งให้เลย <laughs> ถ้าเป็นผมนี่ส่งให้เลยไม่ต้องลุก อ๋อแบตหมดพอดีด้วยนะ นั่นมันเป็นบุญหรือเป็นบาปเนี่ยแบตหมดเนี่ย อ๋อขอคำถามอีกรอบถามเหมือนเดิมครับ <laughs> ท่านกิติศักดิ์ไปไม่เป็นเลยนะ <laughs> ถามเหมือนเดิมถามว่า ถามว่า
จิตเกิดขึ้น
จิต
ขึ้นทีละดวงครับ
ผมผมถามผิดหรือท่านตอบถูก ผมต้องเปลี่ยนคำถามใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
ท่านตอบอีกทีนี่ตอบเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับผม
เอาตอบเหมือนเดิมตอบว่า
จิตเกิดขึ้นทีละดวงครับ เกิดขึ้น
เดี๋ยวผมถามว่า
ไม่ไม่ไม่พร้อมกันครับ
ผมถามว่าอะไรเนี่ย
เกิดขึ้นพร้อมกันไหม
จิตเกิดขึ้นพร้อมกันไหม
ท่านตอบว่า
ไม่ใช่ครับ จิตเกิดขึ้นทีละดวงครับ
ท่านท่านจับไม้ไว้เพื่อ ท่านกลัวไม้กัน <laughs> ผมผมถามว่าจิตเกิดพร้อมกันไหมหกที่เนี่ย ท่านตอบว่าจิตเกิดทีละดวง เดี๋ยวต้องผมต้องให้เพื่อนท่านช่วยเป็นล่ามแล้วแหละนะ เอาเอารูปที่สามสิท่านกิติศักดิ์เป็นล่ามให้หน่อยสินะ ท่านแปลให้ผมฟังหน่อยสิเพื่อนท่านตอบว่าจิตเกิดทีละดวงเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันในจิตเกิด
ไม่ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกดูแล้วท่านลุกลำบากผมดูแล้ว อายุยังไม่เยอะแต่ลุกลำบากเลยก็อ้าวลุกจริงๆ
ครับ ขอถวายความเคารพครับ
ครับ
จิต
ท่านเป็นล่ามให้ผมหน่อย
เกิด
เพื่อนท่านตอบว่าจิตเกิดทีละดวงแต่คำถามผมถามว่าจิตเกิดพร้อมกันทั้งหกที่ไหม เพื่อนท่านตอบว่าจิตเกิดทีละดวงผมว่าคำถามคำตอบมันไปคนละทางหรือไปด้วยกัน
จิตไม่ได้เกิดพร้อมกันทั้งหกที่ครับ
จบ
ครับ
จบนั่งได้เลยความจริงถ้าเป็นผมผมอนุญาตให้กลับวัดได้เลยนั่น เพราะตอบถูกไง ไม่ใช่แค่ให้คะแนนเต็มนะให้กลับวัดเลยนะ จิต ไม่ได้เกิดพร้อมกันทั้งหกที่ ก็กลับไปที่ท่านที่ตอบเมื่อกี้ว่าจิตเกิดทีละดวงเพราะมันมีดวงเดียว มันมีดวงเดียวเวลาเกิดมันต้องเกิดทีละที่ ย้อนกลับมาที่ตอนที่เราเห็นรูปอะ สมมติมีแล้วก็ได้ยินเสียงไปด้วยเนี่ยถามว่าพร้อมไม่พร้อมรูปที่ไม่ตอบก็ไม่พร้อมตอบนะ รูปที่ตอบตอบว่าไม่พร้อมรูปที่ไม่ตอบก็ไม่พร้อมตอบเหมือนกันนะ อะไรนะ พร้อมกันกับใครอ่ะ เห็นด้วยได้ยินด้วย ผมต้องถามเพื่อนท่านว่าเห็นด้วยไหม ท่านตอบว่าเห็นด้วยได้ยินด้วยผมถามรูปอื่นว่าเห็นด้วยกับเพื่อนท่านไหม ไม่เห็นด้วย ปกติอยู่วัดไม่เคยจับไม้เพราะไม้มีขา มันเกิดพร้อมกันไม่ได้ รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พระพุทธเจ้าก็รู้ได้เพียงทีละ หนึ่ง นี่ระดับพระพุทธเจ้านะ ท่านท่านเชื่อผมไหมเนี่ย ทำไมเชื่อง่ายจังอะ รุ่นที่แล้วนะท่านอาจารย์ผอท่านรองผอรุ่นที่แล้วมีอยู่รูปหนึ่งนะ ไปเจอผมที่สนามหลวงช่วง ช่วงงานพระเขี้ยวแก้ว แล้วอาจารย์มหาธีรโชติผมจะไปด้วยกันสามรูป ท่านเดินมาอาจารย์ ผมขอถ่ายรูปหน่อยเอาถ่ายทำไมอ่ะ อาจารย์บรรยายไงปีที่แล้วอ่ะผม พระธรรมทูตรุ่นสามสิบแล้วตอนนี้อยู่ไหนอยู่เยอรมัน โอ้โห ขอถ่ายรูปเอาแสดงว่า ท่านรู้จักผมเนี่ยจำได้ครับไม่ใช่แค่รู้จัก จำได้เลยเห็นที่ไหนก็จำได้แล้วทำไมผมจำท่านไม่ได้ได้เลยท่านต้องการคะแนน ใช่ไหม ได้เลยท่านต้องการคะแนน ใช่ไหม พอเอาพอเอาเข้าจริง <laughs> พอเอาจริงๆเผลอๆเดินชนผมเนี่ย ตอนเดินขึ้นมาเข้าจริง <laughs> พอเอาจริงๆเผลอๆเดินชนผมเนี่ย ตอนเดินขึ้นมามี